Shaq and Kobe ความยิ่งใหญ่ที่พังเพราะคำว่าเราไม่มีอยู่จริง พวกเขาคว้าแชมป์ 3 ปีติด นี่คือคู่หูที่ไม่มีใครหยุดได้ แต่สุดท้ายกลับจบลงด้วยการเลิกคุยกัน แชกและโคบี้คือยุคทองของ Lakers และเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เคยเยียวยา หลังจากแมจิกจอห์นสัน retire Lakers ก็กลายเป็นทีมธรรมดา พลาดเพย์ออฟบ่อย ไม่มีซูเปอร์สตาร์นำทีม ปี 1996 เจอร์รี่เวสต์พลิกอนาคตทีมด้วย 2 ดีลในตำนาน 1 คือ draft โคบี้เด็กม.ปลายวัย 17 ปี และแชกจากออร์แลนโดด้วยสัญญาที่แพงที่สุดในลีก โคบี้คือดาวรุ่งที่กล้าท้าทายทุกคนแม้จะเป็นแค่ rookie เขาเคยพูดนะครับ "I'm not afraid of Shaq. I'm here to dominate too." คือผมไม่กลัวหรอกแชกอะผมมาที่นี่เพื่อจะครองลีก ปีแรกเลเกอร์ชนะ 56 เกม แต่แพ้ยูทาห์ในรอบเพลย์ออฟเพราะว่าแชกไม่สามารถรับมือ pick and roll ของคาร์ลมาโลนกับสต็อกตันได้ ส่วนโคบี้ยิง 4 ลูกตอน clutch airball หมด 4 ลูก โดนสื่อถล่มเต็มๆ แต่แชกกลับบอกโคบี้ว่า อย่าให้มันทำลายคุณ คุณจะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ แม้จะขัดแย้ง แต่พวกเขาก็ยังเชื่อในศักยภาพของกันและกัน แต่ปีต่อมาโคบี้ก็เริ่มดังขึ้น ติดออลสตาร์ตั้งแต่อายุ 19 แฟนๆ รักเขา แต่เพื่อนร่วมทีมมองว่าเขาเยอะเกินไป เลเกอร์ลองเปลี่ยนโค้ชหลายคนจนแชกขอเองว่าอยากได้ฟิลแจ็กสัน ฟิลแจ็กสันเข้ามาวางแชกเป็นเบอร์หนึ่ง ส่วนโคบี้ต้องเรียนรู้การเล่นเป็นทีม นี่คือทีมของแชกฟิลแจ็กสันบอก แม้จะฝืนใจแต่โคบี้เริ่มเปลี่ยนสไตล์ ไมเคิลจอร์แดนได้บอกกับเขาว่า "You can't win alone. Learn to lead, not dominate." นั่นคือคุณต้องเรียนรู้ที่จะเป็นผู้นำไม่ใช่ผู้ครอบครอง หลังจากนั้นเลเกอร์ปี 2000 ชนะ 67 เกม แชกได้ MVP โคบี้เข้าทีม All Star ปี 2001 พวกเขาชนะ 15 จาก 16 เกมในเพลย์ออฟ ซึ่งเป็นผลงานเพลย์ออฟที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ ปี 2002 พวกเขากวาดนิวเจอร์ซีย์เน็ต4-0 ในรอบชิง คว้าแชมป์ 3 ปีติด แชกคว้า Final MVP ทั้ง 3 ปี โคบี้กลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญที่แบกทีมในเกมที่ยากๆ โดยเฉพาะรอบชิงสายตะวันตก แต่ขณะที่แชกปาร์ตี้หลังจบซีซั่น โคบี้ไปซ้อมยิง 1,000 ลูกทุกเช้า ความขยันของคนคนหนึ่งเริ่มกลายเป็นแรงเสียดทานของอีกคนหนึ่ง I'm doing the work, he doing the talking. ผมเป็นคนทำงานส่วนเขาเอาแต่พูด โคบี้พูดนะครับ แชกก็มองว่าโคบี้หยิ่ง โคบี้ก็มองว่าแชกขี้เกียจ ทั้งคู่ต่างมั่นใจในเส้นทางของตัวเอง แม้จะมีแกรี่เพตันและคาร์ลมาโลนเข้ามา แต่โคบี้ก็ผ่าหัวเข่าโดยที่ไม่บอกทีม แถมยังเจอคดีล่วงละเมิดทางเพศในปี 2003 ทำให้ทีมระส่ำระสาย สื่อถามว่าแชกจะช่วยโคบี้ไหม แชกตอบว่า "That is his problem." ในสนามพวกเขายังชนะ แต่ในห้องแต่งตัวไม่มีคำว่าพวกเราเหลือกันแล้ว เลเกอร์แพ้พิสตันในปี 2004 แบบหมดรูป คือทีมที่เต็มไปด้วยดวงดาวแต่เล่นแบบไร้หัวใจ หลังจบซีซั่นโคบี้ให้สัมภาษณ์ว่า "Either he go or I go." ไม่แชกก็เขาอะต้องแยกกัน เจ้าของทีมเลือกโคบี้และเทรดแชกไปไมอามี่ แชกพูดปิดท้ายว่า "We could have won five, six or seven rings, but egos got in the way." เราน่าจะได้แชมป์5 6 7 ครั้งด้วยซ้ำ แต่ว่าอีโก้เนี่ยแหละที่ขวางทาง แชกและโคบี้คือคู่หูที่ดีที่สุดในยุค 2000 พวกเขาคว้า 3 แชมป์ติด เป็นคู่หูที่ไร้เทียมทาน แต่ความขัดแย้งที่ไม่เคยสะสางกลับทำให้ราชวงศ์ล่มเร็วกว่าที่ควรจะเป็น ถ้าพวกเขาเข้าใจกันมากกว่านี้ Lakers อาจเป็นทีมที่ดีที่สุดตลอดกาลก็ได้ และนี่คือยุคที่ ผมว่าผมอาจจะได้ดูบาสเยอะที่สุดในช่วงนั้นเลยนะครับ ผมรัก Lakers ในตอนนั้น ผมรักแชกมากนะครับ และผมก็รักโคบี้ด้วยเหมือนกัน เสียดายจริงๆนะครับ ที่คู่นี้ ไปได้ไม่ถึงฝัน จริงๆก็ถึงแหละนะ แต่ว่ามันน่าจะไปได้ไกลกว่านี้ เพราะว่าเขาเล่นด้วยกันอย่างสุดยอดจริงๆครับ และถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ กดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ